วันนี้เทพโยมาเยือนนะครับ มาเยือนสนามพหลโยธินซอยหนึ่งนะครับ เทพโยกระโดดต่อสองหนึ่งเลยนะครับ บอกว่าเจ็บจากกาฬสินธุ์มา ขอมาเจ็บที่พหลโยธินซอยหนึ่งต่อนะครับ เทพโยยกมือให้ เอฟ ซี หน่อยครับ ตอนนี้แต้มสามต่อแปดนะครับ สี่ต่อแปดนะครับ เอาเทพโยเสิร์ฟเอสครับ ดูหน้าดูตาเทพโยครับไม่หลับไม่นอนครับตั้งแต่กาฬสินธุ์ไหลไปขอนแก่น หัวเปียกทุกสนามครับ เซตนี้เดิมพันกันอยู่ที่ พันสองนะครับ ไม่รู้จะรีบไปไหนครับเทพโย <laughs> แตกลูกเสิร์ฟซ้ำเนี่ย ต่อออฟจากแต้มหรือสิซ้อมให้สองร้อย ต่อจากแต้ม หาแต้ม เก็บสิบสาม หาแต้มเก็บสิบสามซ้อมให้ เวทออฟกับเวทเทพโยคนละเวทเนาะ หยอกเหรอ เต็มเท่าไหร่ก็ ห้าต่อสิบเกมเท่าไหร่
เกมสิบสองอีกสองเมตร
เกมสิบสองนะครับตอนนี้เทพโยตามอยู่ห้าต่อสิบนะครับ หาแต้มเกมสิบห้าเนาะ
สามแต้มพอแล้ว
สามแต้มเกมสิบสามสัน เดี๋ยวตอนนี้เลย ซ้อมให้ เทพโยตามมาเป็นเจ็ดต่อสิบแล้วนะครับ แปดต่อสิบแล้วนะครับ แปดแล้วแม่นบ่ ตัวจริงก็ยังบ่ขาดซื้อเลยนะ
โอ้ย เต้ไปเต้หาร้อยได้อากาศดี
อุบลสูบบ่เทพโยเตะหาร้อยนี่สองหนึ่งคู่นี่ สู้บ่
ไปเกือบมาเอาสิเกือบมา
สิบเอ็ดต่อแปดนะครับแต้มเดียวเกมนะครับเตะกันที่สิบสองแต้มนะครับ เออบ่ได้ยากดอกทายให้จบก่อนเนี่ย แปดต่อสิบเอ็ดนะครับ เอาเครื่องคิดเลขบ่ มีมันนับนิ้วด้วยเพื่อนมีมันนับนิ้วด้วยว่าเหลืออีกกี่แต้มเกม นับแต้มเกมว่าเมื่อไหร่จะเกม เทพโยทั้งเตะทั้งร้องนะครับ ร้องตั้งแต่กาฬสินธุ์ มาถึงริมบึง ได้ข่าวว่าไปเสียที่สูงเนินด้วยนะครับเรื่องนี้เป็นความลับนะครับอย่าบอกใครนะครับ ได้ข่าวว่าไปเสียสูงเนินดิ
ไปต่อเขาคนหนึ่งในจุกๆเจอต่อ
<laughs> เอ้าสิบแล้วเหรอ เทพโยไล่มาเป็นสิบต่อสิบเอ็ดแล้วนะครับ ฝั่งนู้นเหลือแต้มเดียวเกมนะครับ สิบเอ็ดต่อสิบ พี่อยากเจอเด้ว่าได้เจอดูแล้วนะ ขำหัวอย่างเดียวให้พ่อหล่ะพ่อเต็มต่อ ไม่มีเดียวนะครับ สิบเอ็ดเท่าครับเหลือคนละลูกเกมครับ สิบเอ็ดเท่าครับ เกมครับเทพโยหัวเปียกอีกตามเคยครับ